ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่างเปเป้นะครับ ดอกคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ สองถึงสามสิบ วัน ก็สามารถที่จะเข้าไปฝากได้ แล้วก็ตัวของอ่าตัวของหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ เหรียญก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และวิดีโอคลิปนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ ตอนนี้เหลือ สาม ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทจนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ จะปิดรับอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเป็นกระทิงแล้วจะมีการอัพราคาขึ้นแน่นอนนะครับ ก็เล็งไว้ประมาณนี้ โอเคครับ เราพูดถึงวันนี้ด้วยกันนั่นก็คือข่าวแรกคือเรื่องของ Dogecoin นะ ก็อันเนี้ยนะครับ ได้ทำการฝากเข้าใน Exchange ของ Binance ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง Doge ทั้งหมด ข้อมูลนี้มาจาก One Alert นะ ก็ถ้าเกิดเป็นเทียบเป็นเงินเนี่ย น่าจะประมาณ ห้าสิบสี่ ล้าน ยู เอส ดี ก็โอนไปยัง Unknown Wallet นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ต่อมานะครับ เป็นวาฬ SHIBA INU สะสมโทเค็นเพิ่มอีกประมาณ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านโทเค็นนะครับ มูลค่าคือ สี่จุดหก ล้านดอลลาร์นะ อันนี้ข้อมูลจาก Look on Chain นะครับ ก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้มีวาฬสะสมชิบะเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สะสมชิปเนี่ยประมาณ สี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านโทเค็นหรือมูลค่า แปดจุดห้าเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ทำให้ตัวของชิบะเนี่ยมีการขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลังจากมีการทุบนะครับ แล้วก็ตอนที่ตลาดเนี่ยราคามันดั้มลงมานะครับ เนื่องจากหุ้น A ไอตัวของ AI ของจีนเนี่ยนะ มัน มันทำให้ตลาดทางฝั่งของอเมริกาดั้มลงนะครับ วาฬก็มีการสะสมชิบะเพิ่มอีกนะประมาณ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านโทเค็นหรือ สี่จุดหก ล้านดอลลาร์นะ ฉะนั้นปัจจุบันไอ้วาฬตัวเนี้ยนะครับ มีชิปมูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านชิบะนะครับ แล้วก็สะสมเนี่ย โดยเป็นเม็ดเงินนะ ประมาณ แปดจุดห้าเจ็ด ล้านดอลลาร์ ข้อมูลนี้มาจาก Look on Chain วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ต่อมาเป็นข่าวของชิบะนะครับ ก็ กระดานแลกเปลี่ยนที่ชื่อว่า CoinW เนี่ย ก็ทำทำเขาเรียกว่าโฆษณาหรือทำแคมเปญตัวของ Shiba Inu ใช้ชื่ออีเวนต์ว่า Ship to the Moon นะ แล้วก็เป็นข้อเสนอในการซื้อขายแบบ spot ด้วย โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมโทเค็นของ Shiba Inu นะครับ ก็น่าจะเพิ่มยอดนะครับ พยายามทำอยู่ให้คนเข้ามาซื้อชิบะมากขึ้นนะครับ ก็จริงๆไม่ได้มี Shiba Inu อย่างเดียวนะ มี Bone มี ShibaSwap นะครับ ShibaSwap คือ Bone แล้วก็ Dog Killer หรือ Leash นะ แล้วก็ Teeth ด้วยนะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆ ก็สามารถซื้อได้ที่ CoinW นะ เขาก็ให้โอกาสเต็มที่นะครับ ใครจะเข้ามาเล่นเข้ามาฝากในนี้ได้นะ นะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ตอนนี้มีอีกเหรียญหนึ่งคือ อ่า Wi-Fi หรือ ดับเบิลยู แอล เอฟ ไอ นะครับ World Liberty Finance อันนั้นอันนั้นนะ อ่า ตอนนี้ ที วี แอล เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะ แล้วก็เขาบอกว่าประมาณ สี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ เป็นไปได้สำหรับ Aave ก็ทำเนี่ยทำการซื้อขึ้นเรื่อยๆนะ โทเค็น Aave มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามแนวรับนะครับ แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นนะ ในการซื้อสะสมทุนของวาฬนะครับ เพื่อเลือกสภาพคล่องนั่นเอง สิ่งที่น่าสังเกตคือ Aave เนี่ยเผชิญกับแนวต้านใกล้ระดับ สี่ร้อย ดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับทางจิตวิทยานะครับ ก็เน้นย้ำถึงการทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเกณฑ์นี้ และราคาเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ระดับดังกล่าวในช่วงที่ผ่านมา เขาบอกว่าแท่งเทียนที่ปิดเหนือ สี่ร้อย ดอลลาร์ อย่างเด็ดขาดเนี่ยอาจจะกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนะครับอาจตั้งเป้าไปที่ระดับแนวต้าระดับแนวต้านที่สูงขึ้นเหนือ สี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งใกล้อยู่กับจุดสูงสุดก่อนหน้านี้ ฉะนั้น Aave เนี่ย ตอนนี้นะเขาบอกว่าไม่สามารถรักษาการทะลุแนวรับได้ แล้วก็ถอยกลับไปยังที่แนวรับที่ สามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ถ้าล่วงลงอีกคือ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งข่าวเนี้ยผมช้าไปหน่อย น่าจะผ่านไปได้นะครับ คือ Aave น่าจะไม่ร่วงยกเว้น Ethereum นะครับ ใน เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย Meeting ถ้ากรณีของตัวตลาดเนี่ยมีการดั้มลงหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่า Aave เนี่ยอาจจะลงถึง สองร้อย ดอลลาร์นะครับ อ่ะเราก็ติดตามตรงนี้ด้วยกัน ต่อมานะครับเราพูดถึงข่าวเรื่องเกี่ยวกับ AI นะครับ อันนี้คือ DeepSeek นะ ผมชอบจำไม่ค่อยจำเท่าไหร่นะ DeepSeek เนี่ย ถ้าพูดโดยทั่วไปตอนนี้ คือ คือคล้ายๆกับ ChatGPT เป็นคู่แข่งนะครับ ผมดูข่าวทั้งสองฝั่งนะครับ ที่เป็นแหล่งข่าวทั้งฝั่งของ ที่โปรจีนนะ แล้วก็โปรอเมริกา นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมเชื่อโปรอเมริกามากกว่า นะครับ เพราะว่า อ่า DeepSeek เนี่ย นะ เขาก็มีการเปรียบเทียบกันแหละ นะครับ ว่ามันไม่ได้ห่างกับ ChatGPT เท่าไหร่นะครับ แล้วแถมติดอยู่อันดับสามนะ อันดับหนึ่งผมจำไม่ได้นะ ว่า เป็นของแพลตฟอร์มอะไร ChatGPT เนี่ยอันดับสอง นะครับ DeepSeek อยู่อันดับสาม แต่ว่ามันมีบาง ไอ เขาเรียกว่าบางบางอย่างเนี่ยนะครับ ที่ทำงาน ได้ดีกว่า ChatGPT ตอนนี้ นะ ก็ DeepSeek ทำออกมาได้ดีกว่า นะครับ แล้วก็ AI ของจีนเนี่ยก็ถูกพัฒนามาถึงนี่แล้ว นะ ถ้าเกิดใครได้ตามข่าวเก่าๆเนี่ย ที่ผมเคยอ่านนะ นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า DeepSeek เนี่ย ทางจีนเนี่ยจะได้เทคโนโลยีจากอีลอน มัสก์หรือเปล่า เพราะผมเคยได้ข่าวเหมือนกันว่าอีลอน มัสก์เนี่ย เข้าซุ่มเข้าไปพัฒนา AI ในจีนเมื่อประมาณ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง นะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเราไม่เคยได้ยินว่าจีน ทำ AI ได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างหรือมีความจริงจังมากเท่านี้เนาะ ก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับ ว่า จีนเนี่ยมีเทคโนโลยีของ AI เขาสามารถพัฒนาได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์เนี่ย ผมเชื่อว่าต้องเป็นหัวของคนตะวันตกถึงจะทำได้นะครับ แต่ เอาแหละนะครับ DeepSeek เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่พังตลาดแหละ เป็นอุตสาหกรรม AI แล้วก็พังตลาดของคริปโต นะครับ เพราะว่ามัน จะเข้าเรื่องของตรุษจีน นะในช่วงของ สามสิบ สามเอ็ดนะครับ วันไหว้ วันพบ นะ วันซื้อวันจ่ายอย่างนี้ งั้นพอเรื่องของตรุษจีนเนี่ยเราก็พอเข้าใจละเห็นภาพนะครับว่า เออ มันมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่ปล่อยข่าวออกมาเนี่ย เพื่อจะ เข้าไปใน DeepSeek AI นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะตอนนี้ คือตลาดคริปโต Bitcoin นะครับ แล้วก็ อ่าหุ้นพวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ คือมันมันพุ่งอะนะครับ มัน ราคามันสูงเกินไป นะ คือราคามันสูงเกินไปแล้วมันสูงเกินจริงนะครับ ฉะนั้นเขาก็หาจังหวะในการทุบ นะ แล้วก็เลยทำให้ตอนช่วงของวันจันทร์เนี่ย ราคาของ Bitcoin เนี่ยลง เก้าหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ โดยประมาณ นะตัว Ethereum ก็ลงถึงประมาณ เก้า อ่า โทษนะครับ ประมาณ สามพัน หรือ สองพันเก้าร้อย เนี่ยแหละนะครับ ก็ไม่ ไม่ ไม่พ้นโลเก่า นะครับ ไม่หลุด ไม่ติดหลุด นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ แม้แต่ ดับเบิลยู แอล ดี แล้วก็ AI ทางฝั่งของอเมริกาหลายตัวเนี่ย สูญเสียโมเมนตัมขาขึ้นนะครับ ก็คือต้องใช้เวลาในการ สะสมพลังพอสมควรโดยเฉพาะ ดับเบิลยู แอล ดี นะครับ ซึ่งเหรียญ ดับเบิลยู แอล ดี เนี่ยก็เป็นเหรียญใน Ethereum Layer สอง นะ แต่ตอนทำมาเนี่ย ทำก็แต่งตั้ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft อ่า ตัวของ Oracle นะครับ แล้วก็อีกหลายที่เลยนะ Google ด้วย ทำโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่า Stargate นะครับ โปรเจกต์ Stargate เราก็ทำขึ้นมานะ ก็คือร่วมกัน นะครับ เพื่อจะทำ AI ตัวตัวหนึ่งขึ้นมา ก็ทำให้ ตัวของ ดับเบิลยู แอล ดี หรือ WorldCoin เนี่ย มีการถูก ยกราคาเกิดขึ้นนะครับ จากประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดสอง ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ทำให้ ราคาของ ตัวนี้นะครับ ราคามันไป นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีการทุบกลับลงมาที่เดิม ผมก็คิดว่าน่าจะต้องรอ Ethereum ตั้งแต่มีโปรเจกต์ Stargate ขึ้นมาเนี่ย ตัวของ ดับเบิลยู แอล ดี หรือ WorldCoin เนี่ย มันก็ถูกอัปเกรด นะครับ ตอนแรกเนี่ยจะถูกวาง status ไว้เป็น layer ที่สองของ Ethereum เมื่อทำมา ไอตัวของ WorldCoin เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ WorldCoin จะมี chain ของตัวเอง ฉะนั้น มันจะเป็น AI ตัวแรก เหรียญ AI ตัวแรกที่มี chain ของตัวเอง นะครับ จะเป็นเหรียญหลักแล้วก็เป็นเหรียญแม่ด้วย นะครับ ซึ่งต่างกับ AI ตัวอื่นยังยังอาศัย Ethereum อยู่เนาะ แต่ ดับเบิลยู แอล ดี เนี่ยอีกหน่อย จะเป็นอีก chain หนึ่งคล้ายๆกับ Gala นะครับ ก็คือทำตัวนี้ออกมา แต่อาจจะมีการ co กับทาง Oracle อะไรอย่างเงี้ยของ Ethereum ด้วยอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น chain ที่แข็งแกร่งมาก ฉะนั้น ด้วยอุปทานเต็มของมันเนี่ย ดับเบิลยู แอล ดี ก็คือเหมือนกับ อ่า มันอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นล้านเนาะ แต่ตอนเนี้ยเขาลดอุปทานมาแล้วแหละนะครับ ให้เหลือร้อยล้าน คือต้องอัดราคาให้ไอ้ ดับเบิลยู แอล ดี เนี่ยไปให้ได้นะครับ ถ้าตอนนี้เหลือราคาแบบหลักร้อยล้านเนี่ย ถ้าปีนี้มันมีการแบบว่ายกราคาขึ้นไปดีๆเนี่ยนะครับ อาจจะขึ้นไปถึง สี่สิบห้าสิบ ดอลลาร์เลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะเกือบร้อยเนาะ เพราะเขาปล่อยอุปทานมาน้อยตอนนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้อย่างมันมีก็มี Open AI เนาะของ ChatGPT แล้วก็ Grok แล้วก็ Claude นะครับ เปิดก็ตัวเนี้ยน่าเก็บทั้งนั้นเลยนะครับ Open AI เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Worldcoin ดับเบิลยู แอล ดี แล้วก็ Grok เนี่ยจะเป็นตัวของฝั่งของ Elon Musk นะครับ ก็สามารถเลือกเก็บได้นะ ตอนนี้ AI ของฝั่งของทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยมันโดนดัมละ น่าสนใจนะครับ อันนี้อ่าเป็นบทความจาก X นะครับ ในชอ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผมไม่ได้เจาะข่าวรายละเอียดอะไรมากนะ แต่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็สะสมเหรียญ AI แล้วกันนะครับ พวก Bat Grok Baby Grok Baby Grok เนี่ยผมว่าไม่มี ไม่ไม่ค่อยมีพื้นฐานนะครับ ตัว Grok ของของ Elon Musk ดีกว่า อุปทานหมื่นล้านนะครับ แล้วก็หุ้นของ Nvidia ก็ร่วงลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ร้อย Future ก็ร่วงถึง สามจุดสาม ก็ประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นข่าวน่าจะสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือข่าวของ Dogs มีตัว S นะครับ เพราะว่าอยู่ในเครือข่ายของตอนนะครับ อ่า ทอนนะครับ ไม่ใช่ตอน ทอน ทอนนะครับ คือตัวผมสะกดไม่ถูกอะนะ เอาว่าเป็นเครือข่ายของทอนละกันนะครับ ที่เป็นโลโก้สีฟ้านะครับ ที่มีโปรเจกต์แม่คือ Telegram ก็เปิดตัว เอ็น เอฟ ที พิเศษบน Getgems นะครับ ด้วยตัวของ Dogs นั่นเอง อันนี้ก็คือ getgem dot io ตลาด เอ็น เอฟ ที ชั้นนำของ Tron นะครับ ก็คือ The Open Network ก็ได้ประกาศตัว Collection เอ็น เอฟ ที ชุดแรก นะครับ ขึ้นมา ก็วางขายใน Telegram เลยนะครับ ไม่ต้องผ่าน OpenSea ไม่ต้องผ่านไอตัวของ ไอ แพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที หลักๆของอเมริกาเลยนะครับ Telegram เปิดเองเลย นะ ฉะนั้นตัวของสายทอนเนี่ย มันก็จะมีหลายตัวนะที่น่าสนใจ อย่างเช่น X Empire นะครับ เราก็ Dog เนี่ย ที่ผมได้ข่าวบ่อยๆนะ ที่ผมตามข่าวบ่อยๆ ก็จะมีอยู่ สองเหรียญ นะครับ แล้วก็มี Nico AI อีก Nico นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นปริมาณการซื้อขายก่อนการสร้างมากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับ และมีมูลค่า ตลาดถึง สิบ ล้านดอลลาร์ นะ ตัว Dog ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะ ผู้ใช้ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านคนบน Telegram เข้าถึง เอ็น เอฟ ที โดยผ่าน Telegram เลย นะครับ ฉะนั้น Telegram เนี่ยก็จะเป็น ตัวทั้ง เอ็น เอฟ ที Tap to Earn พวก GameFi แล้วเดี๋ยวจะมีเว็บสาม มีแพลตฟอร์ม DApp ที่จะผนวกเข้ากับใช้ Telegram นะครับ ฉะนั้น Telegram เนี่ย จะเป็น ไอตัวที่จะเอามาแข่ง นะครับกับ X ได้พอสมควรเนาะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า X เนี่ยมันก็มีข้อจำกัด ถ้า กรณีที่ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองของ Republican หรือคนโปรคริปโตเนี่ย ในสมัยต่อไป ตัวของ Twitter หรือ X เนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ ว่าจะโดนอะไรแล้วจะเป็นยังไง นะครับ แต่ตัวของ Telegram เนี่ยเป็นของรัสเซียนะ ก็คือ Pavel Durov มันไม่ได้อยู่ภายใต้กฎระเบียบอะไรต่างๆ มันเติบโตได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีเยอะ สแกมอะไรก็เข้ามาเยอะนะครับ คนที่หาผลประโยชน์ตรงนี้ โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin กลุ่มชิบะ Dogecoin Pepe Floki ของเหรียญมีมานะครับ และสำหรับวันนี้เราหวังว่ามีมคอยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี